2022 นะครับ เดอะล็อกเก็ตรอนนี่โอซุลแวนครับ
Thank you. The
session แรก
Stuart Bingham to break.
8 เฟรมนะครับ 4 เฟรมหน้าเราพักกันประมาณ 15 ที หลังจากนั้นมาเล่นกันต่อแล้วคู่นี้จะมาเล่นใน session ที่ 2 ในวันพรุ่งนี้เวลานี้นะครับ 20:30 น.แล้วก็เป็นการถ่ายทอดสดช่องนี้ด้วยนะครับ ช่อง True Sport 2667 โอ้ เปิดแล้ว โอ้โหเดอะล็อกเก็ตได้แต้มแรกในรอบ 8 คน หลุมยาวมาเลยครับ น้ำเงินมีแดงให้เล่นได้ทั้งสองหลุมเลยครับ อยู่ที่ว่า จะไปฝั่งไหน ถ้าไป เฉียวเหลือง ก็กินแดง หลุมมุมขวา แต่ลักษณะนี้น่าจะไปเฉียวเขียวมากกว่าเพราะแดงหลุมมุมซ้ายน่ะ มันมีสองลูกสามลูกฮะ มีแดงลูกซ้ายสุด มีแดงลูกที่อยู่ระหว่างกลุ่มแดงกับดำกับลูกขวาสุดหลุมมุมซ้ายมี3นะครับ แต่ถ้าหลุมมุมขวาเนี่ยมี2แต่มันมีลูกซ้ายสุดน่ะมาขวางทางวิ่งของขาว อันนี้สกรูอ้อมครับไซด์อ้อม เล่นทางพิเศษ
6.
กักครับ แดงที่ผ่านดำไหมตอนนี้ดู ผ่านหรือเปล่าครับ โอ้ผ่านครับเขาเดินไปดูดำแล้วครับ โอ้นี่ขนาด ผู้บรรยายภาษาอังกฤษ แชมป์โลก7สมัยอย่างสตีเฟนเฮนรี่ ยังชมรอนนี่โอซัลลิแวนบอกว่า โอ้โหบอกว่า
7.
เป็นผู้เล่นที่บังคับขาวได้ดีที่สุดในโลกนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดถึงว่าณตอนนี้หรือเปล่าเพราะเขาเลิกเล่นไปแล้วนะ <laughs> อ้าวหลุดดำอย่างนี้
Ronnie O'Sullivan, 7.
ง่ายไปหน่อยครับ